สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคน วันนี้ก็พบกับผมนะครับ ช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับข้าวนะครับ ต้นข้าวดังใบใบภาพที่ผมให้ดูนะครับ หรือรูปที่ผมขึ้นให้ดูตรงนี้นะครับ ซ้ายมือกับขวามือนะครับ ลักษณะข้าวดังกล่าวเนี่ยคือข้าวอายุ สามสิบ วันนะครับ คือพี่ๆท่านหนึ่งเนี่ยเขาส่งรูปมาให้ดูนะครับ ผมก็เลยจะเอารูปนี้มาให้พวกท่านพิจารณาดูภาพดังกล่าวนะครับว่า ข้าวดังกล่าวเนี่ย เป็นข้าวที่เรากำลังจะใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับ ท่านสังเกตดีๆนะครับ ใบมันจะเริ่มโค้งงอนิดๆเห็นไหมครับ ลักษณะใบโค้งงอที่ท่านเห็นดังภาพเนี่ย คือใบโค้งงอที่ข้าวเนี่ย ไม่ได้ต้องการไนโตรเจนนะครับ ถ้าเราใส่ไนโตรเจนตอนนี้นะครับ ถามว่าใส่ได้ไหม มันใส่ได้นะครับ ข้าวมันก็จะสูงขึ้นขึ้นมา เขาเรียกว่าข้าวยืดนะครับ มันจะยืดขึ้นมา ลำต้นมันจะอ่อนแอนะครับ แต่ใบมันเนี่ย ก็จะอ่อนแอไปด้วย และรู้ไหมครับว่าสิ่งที่พวกท่านจะได้รับกันก็คือหนอน นะครับ หนอนแมลงและจำพวกหนอนกอจะเข้ามาทำลายนะครับ ลักษณะข้าวดังกล่าว ฉะนั้นปุ๋ยที่ผมแนะนำให้ใส่เนี่ย เป็น สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ถ้าหาไม่ได้ สิบหก สิบหก แปด นะครับ ใช้ได้เหมือนกันไม่มีปัญหา นะครับ ก็ใช้สูตรดังกล่าวนะครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่ง ลูก ก็มาต่อนะครับ ก็ภาพดังกล่าวเนี่ยเราจะใส่ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ หนึ่ง ลูก หรือถ้าหาไม่ได้ก็ สิบหก สิบหก แปด หนึ่ง ลูกนะครับ ผสมกับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ สอง ลูกก็ได้ สาม ลูกก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านจะหว่านได้แล้วก็หว่านทั่วนะครับ ตามนี้ ก็ถ้าใส่สูตรเนี้ยข้าวมันจะยืดขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วใบเนี่ยมันก็จะเริ่มตั้งนะครับ ก็ถ้าเป็นคนส่วนใหญ่หรือคนที่ทำมาโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใส่ไนโตรเจนนะครับ ใส่ไนโตรเจนทุกรอบนะครับ ผมจะบอกเลยแล้วมันก็จะเกิดปัญหา แมลงกิน หนอนลง แล้วพวกท่านทำไง ก็ฉีดยานะครับ ฉีดยาหนัก ฉีดยาแพง และ การที่พวกท่านใส่ปุ๋ยแล้วฉีดยาเนี่ย ท่านเข้าใจความหมายไหมครับ แมลงมันกินไปแล้วนะครับ ผลผลผลิตเนี่ยมันมันเสียหายไปแล้ว แล้วเราจะได้สิ่งที่เราต้องการได้ไงนะครับ แต่ถ้าท่านใส่ปุ๋ยดังกล่าวเนี่ยปุ๊บ ท่านฉีดยาเบาๆ ฉีดยาจะอยู่หรือไม่อยู่ จะฉีดยา ถูกหรือแพง แมลงมันจะไม่ค่อยรบไม่ค่อยกวนนะครับลองสังเกตดูนี่คือหลักพิจารณานะครับอันนี้คือนาปังรูปนาปังนะครับคือภาพข้าวดังกล่าวเนี่ยคือภาพอายุสามสิบวันหรือที่ผมบอกว่าข้าวอายุสั้นเราจะใส่ปุ๋ยรอบสองนี่คือภาพของ พี่ท่านหนึ่งนะครับที่ส่งรูปมาให้ดูซึ่งข้าวเขานี่ถือว่าดีแล้วก็สมบูรณ์มากนะครับจากรูปเนี่ยถือว่าดีมากถือว่าทำมาถูกต้องถูกสเต็ปนะครับมันก็จะออกมาประมาณนี้ มันจะไม่เขียวนะครับลองดูดีๆใบมันโค้งงวยนะครับงวยจากการได้รับฝนอยู่แล้วนะครับ นี่ถ้าใส่ไนโตรเจนมันจะเขียวกว่านี้มันจะเขียวปีแล้วก็สวยดูเหมือนสวย แต่ มันผลเสียเยอะนะครับคุณต้องเข้าใจผมต้องการให้ทำข้าวออกมาดังภาพเนี้ยนะครับเขียวพอดีพอดีคุณไม่ต้องมาอ้างหรอกนะครับว่า ไม่ได้ดินมันไม่เหมือนกัน นะครับนาไม่เหมือนกันทุกอย่างไม่เหมือนกันคุณก็ได้แต่อ้างนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันทำนากันเนี่ยมันก็ได้แต่อ้างนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ ถ้ามันมีแนวทางมันมีวิธีทำที่ดีกว่าเนี่ยคุณจะไม่เลือกทำเหรอครับ คุณยังเดินในแบบที่คุณเคยทำเหมือนเดิมๆคุณยังทำสิ่งที่คุณได้แบบเดิมๆอย่างนั้นอ่ะผมไม่ยุ่งหรอกครับคุณก็ทำไปนะครับคุณจะหว่านคุณจะทำยังไงคุณทำไป เหมือนเดิมที่คุณเคยทำ แต่ผมเปิดช่องสำหรับคนที่อยากเรียนรู้เปิดช่องสำหรับคนที่กล้าเสี่ยงกล้าทำ นะครับกล้าที่จะลงทุนกับผมนะครับไม่ใช่ผมเปิดช่องที่ว่า คุณมาติมาเตียนคุณแบบ เฮ้ยแบบเนี้ยมันไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีคุณก็ไปทำของคุณคุณไม่ต้องมายุ่งกับผมนะครับผมจะเปิดรับเฉพาะคนที่สนใจกับผม แล้วคุณจะบอกผมจะบอกคุณหนึ่งอย่างนะครับ ผมทำช่อง ผมให้ความรู้ฟรี ผมไม่ได้มี เงินที่ได้จากการที่ผมให้ฟรีๆปรึกษาฟรีโทรคุยฟรี ตอบคำถามส่งรูปมาผมตอบให้ฟรีแก้ปัญหาให้ฟรีไม่ได้คิดอะไรนะครับแล้วคุณจะเอาอะไรกับผม นะครับ ผมคิดว่าผมอยากช่วยผมดีใจที่พวกท่านได้ข้าวสวยๆดังรูปเนี่ย นะครับ และ เดี๋ยวผมขึ้นให้อีกรูปหนึ่ง รูปนี้คือรูปต้นข้าวขาดนะครับสังเกตนะครับต้นข้าวมันจะขาดเฉพาะตรงที่ริมหัวคะนานะครับดินซุยมันจะเริ่มขาดเป็นหย่อมๆเหมือนมันมีตัวอะไรแทะ ส่วนใหญ่จะ โทษ ว่ามันเป็นหนอนเป็นแมลงจริงๆมันไม่ใช่นะครับรูปนี้ มันเกิดจากแมงกุญชรนะครับหนึ่งตัว สองไส้เดือนฝอย นะครับเกิดจากดินดีเกินไปแล้วก็แมลงกุญชรเนี่ยมันชอบนะครับมันชอบแทะชอบกินเฉพาะมันส่วนใหญ่จะเป็นเฉพาะริมนานะครับอย่าไปซีเรียส ส่วนใหญ่มันจะมีขุยมีขี้มันอยู่นั่นแหละครับระวังไว้แต่ก็ไม่ต้องแก้ปัญหาส่วนใหญ่มันจะเป็นเฉพาะดินแห้งดินชื้นนะครับส่วนน้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยเป็นนะครับ และก็ส่วนนกอีตุ๊กเนี่ย นกอีตุ๊กที่หักสุมข้าวหรือว่านกอีตุ๊กที่ชอบหักตอนข้าวอ่อนๆระยะเนี่ยระยะที่รูปที่พวกท่านเห็นอยู่ตอนรูปเนี้ยเหมือนรูปแรกเมื่อกี้ที่ผมโพสต์ระยะนี้นกอีตุ๊กมันจะมาเริ่มเริ่มหักสุม สัญญาณเตือนนกอีตุ๊กลงนาที่มาร้องตุ๊กตุ๊กเนี่ยนะครับ มันคือสัญญาณเตือนว่าหนอนกอมันกำลังจะลงนาพวกท่านนะครับให้ฉีดยาป้องกันแล้วก็กำจัดซะนะครับ ส่วนเพี้ยกระโดดเนี่ยให้สังเกตจากนกนางแอ่น นะครับ แล้วก็ อันนี้คือพูดถึงข้าวนาปังจบแล้วนะครับ ก็ตามนี้ และผมอยากจะเตือนทุกท่านอีกหนึ่งข้อ นะครับเกี่ยวกับข้าวปี ท่านบอกว่าข้าวปีปลูกล่า นะครับ ต้นอ่อน รวงขาวต้นขาวออกรวงมาไม่ดีผมจะบอกคุณนะครับว่า ถ้าคุณไม่ได้ลองทำคุณไม่เข้าใจ และไอ้ที่รวงขาวต้นขาว ต้นสั้นต้นเตี้ยตายเนี่ย มันเกิดจากอะไรคุณรู้ไหมมันเกิดจากเพี้ยไฟมันไม่ได้เกิดจากอะไรเลยมันเกิดจากเพี้ยไฟในเริ่มต้นมันไม่มีอะไรจะกินคุณศึกษาดีๆก่อนนะครับ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็กดติดตามนะครับ ความรู้ในช่องผมสามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับ ก็อย่างที่เคยบอกว่ากดคลิกเข้าไปที่ ตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็ จากที่คลิปทุกอย่างที่ผมทำมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดช่อง Facebook ไว้ก็ได้ครับ Facebook นี่ก็ชื่อเดียวกับ ตัววัยรุ่นหัดทำนาเลยนะครับลองกด เข้าไปดูได้ที่ Facebook นะครับสำหรับคนที่เล่น Facebook นะครับเข้าไปกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะ เขียนแชร์เป็นรูป ไว้นะครับว่าข้าวปียังไงข้าวนาปังยังไงเดี๋ยวผมจะเอาคลิปที่อยู่ใน YouTube เนี่ยเข้าไป อยู่ใน Facebook ให้หมดเลยนะครับท่านก็สามารถเข้าไปดูความรู้ตรงนี้ได้เผื่อ YouTube เนี่ยมันหาไม่เจอนะครับหรือว่ารูปเนี่ย มันหายไปหรือว่าช่องเนี่ยมันหายไปนะครับมันอาจจะได้ไปอยู่ใน Facebook นะครับแต่อาจจะไม่เป็นทางการนะครับ Facebook อาจจะทำไว้แค่ เอาคลิปใน YouTube เนี่ยเข้าไป เขียนชื่อใหม่ใน Facebook นะครับจะได้เข้าใจอย่างเงี้ยมันจะง่ายกว่านะครับช่องใน Facebook ก็ช่องเดียวกันเลยนะครับ ช่องว่าวัยรุ่นหัดทำนานะครับตามนี้ก็ท่านไหนที่ ชอบคลิปผมแล้วก็กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ